ไข่เป็นอาหารที่อุดมด้วยวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด และหนึ่งในนั้นคือฟอสฟอรัส วันนี้เราจะมาดูฟอสฟอรัสสำคัญต่อร่างกายอย่างไร ฟอสฟอรัสคือเกลือฟอสเฟตที่ทำหน้าที่รักษาความสมดุลของกรดด่างของร่างกาย และเป็นส่วนประกอบของสารอินทรีย์สำคัญ คือกรดนิวคลีอิกทำหน้าที่ควบคุมการถ่ายทอดพันธุกรรม และการสร้างโปรตีน ฟอสฟอไลปิดช่วยให้ไขมันละลายในน้ำ และช่วยขนส่งน้ำมันและกรดไขมัน เป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ เป็นส่วนประกอบของสารที่เก็บพลังงาน เพื่อใช้ในการก่อกระบวนการต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นองค์ประกอบสำคัญในกระดูกและฟันอีกด้วย เราจะพบฟอสฟอรัสได้ในอาหารประเภทไข่ เนื้อสัตว์ หมู ถั่ว เมล็ดแห้ง ดังนั้นเด็กและผู้สูงอายุที่กินไข่เป็นประจำ ควบคู่ไปกับการกินเนื้อสัตว์ ก็จะได้รับฟอสฟอรัสเข้าไปเสริมสร้างกระดูกและฟัน ให้แข็งแรงอย่างเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายแล้วค่ะ